นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ไฟพิศวาสลวง ตอนที่ 9 เมื่อทั้งเอมิกาและโรเจอร์ ได้พบกันตรงบริเวณเชิงบันได ทั้งคู่ก็ต่างเงียบงัน เอมิกาหน้าซีดสลับแดง เพราะไม่คิดว่าแขกที่มารดาบอกว่าจะมาทานอาหารเย็นจะเป็นเขา และเขาก็มัวแต่มองสาวร่างบอบบางที่คิดถึงอย่างพินิจพิเคราะห์ เอมิกาแต่งหน้าบางเบา แค่พอให้เป็นธรรมชาติ ใบหน้านวลยังดูเยาว์วัยกับชุดกระโปรงแบบเรียบง่ายที่เหมาะทั้งรับหน้าในฐานะเจ้าของบ้าน และยังดูดีไม่ขัดตาคนมองที่ยังหลงใหลเธออย่างไม่เสื่อมคลาย เอมิกาเม้มปากนิดๆ เผลอกลืนน้ำลายเมื่อเห็นเขาในชุดทำงานแบบครึ่งๆ แม้เสื้อเชิ้ตสีขาวพอดีตัวจะถูกพับแขนดูทะมัดทะแมง แต่ก็ยังดูดีขึ้นมาได้ เธอกระพริบตาปริบเมื่อมีเสียงมาจากตรงทางเดินขัดจังหวะการเพ่งมอง ของกันและกัน คุณโรเจอร์ ห้องแพนทรีอยู่ตรงนี้ครับ คริส ยังคงใช้ภาษาบ้านเกิดเมื่อเอ่ยเชื้อเชิญแขกคนสำคัญ แต่เขายังคงมองมาทางเธออย่างไม่คิดวางตา ทำให้บิดาหันมามองเธอด้วย อ้าว เอม ลงมาสิลูก ทักคุณโรเจอร์หรือยัง เธอฝืนยิ้ม ยังค่ะคุณพ่อ เธอยกมือขึ้น ไหว้เขาแบบไทย สวัสดีค่ะ เขาไม่ได้รับไหว้แต่ยื่นมือมาหาเธอ เพราะอยาก shake hand มากกว่า แล้วเธอจะไหว้อย่างไรได้ เมื่อต้องยอมลงมาจับมือกับเขายังเสียไม่ได้ เพราะต้องรักษามารยาททั้งที่ความเป็นจริง ใจเธอเต้นแรงแทบจะทะลุออกมานอกอกอยู่แล้ว เขาจับมือเธอ บีบนิดๆ แต่ดวงตาสีเขียวยังคงจดจ้องใบหน้านวลใสด้วยสายตาร้อนแรง เธอเผลอเลียริมฝีปาก ด้วยความประหม่าจนเขาต้องละสายตาลงมองริมฝีปาก พานให้คิดถึงรสชาติหวานซ่านลิ้นที่เขายังคงติดใจไม่รู้คลาย สวัสดีคุณเอมี่ มือคุณเย็นหน่อยๆ เธอชักมือกลับ คงเพราะฉันเพิ่งว่ายน้ำเสร็จแล้วก็อาบน้ำเย็นนะคะ เขายิ้มให้กับคำตอบข้างๆคูๆ ระวังเป็นหวัดนะครับ ดูเหมือนผมของคุณก็ยังไม่ค่อยแห้งดี เขายิ้มนิดๆอย่างเป็นกันเองจนเธอนิ่วหน้า นี่เขาจงใจพูดดีๆเพื่อไม่ให้พ่อของเธอสงสัยหรือเปล่า จริงสิ ผมของลูกยังไม่แห้งเท่าไหร่เลย เธอรีบหันมาหาบิดา โอบเอวท่านหลวมๆและจูบแก้มบิดา เหมือนที่เคยทำทุกวัน สวัสดีครับพ่อ งานเป็นไงคะ ยุ่งไหม ท่านจูบแก้มเธอทั้งสองข้างด้วยความรักใคร่ ยุ่งนิดหน่อยลูก แต่ไม่เป็นไร ว่างเมื่อไหร่ก็เข้าบริษัทบ้าง อย่ามัวแต่รับงานแสดง เธอฝืนยิ้มให้บิดา ละครใกล้จบแล้วค่ะพ่อ รับงานถ่ายแบบไว้อีก 2-3 งานก็คงจะว่าง เธอแค่พูดไปงั้นเดี๋ยวพ่อก็คงลืม และไม่ใส่ใจ แต่ไม่ใช่กับอีกคนที่มองมาอย่างสนใจ สองคนพ่อลูกพาแขกคนสำคัญเดินเข้าไปที่โซนอาหาร ทุกอย่างถูกเตรียมเอาไว้หมดแล้ว เอมิกานั่งข้างมารดา โต๊ะอาหารที่บ้านของเธอเป็นแบบโต๊ะจีน เพราะง่ายต่อการบริการตนเองอีกอย่าง แขกที่มามีแค่คนเดียว อาหารที่แม่ครัวทำหนักไปทางอาหารไทยและซีฟู้ด เพราะฝรั่งบ้านนี้ชอบอาหารไทย ติดใจภรรยาคนไทยที่เป็นแม่ศรีเรือน และแขกคนสำคัญที่มีมารดาเป็นคนไทยก็ชอบอาหารไทย แต่เพราะมารดาของเขาไม่ได้เก่งมากมายและเสียชีวิตไปด้วยโรคร้ายตั้งแต่เขายังไม่ทันจบมหาวิทยาลัย จึงไม่ค่อยดื่มด่ำกับอาหารฝีมือแม่ แต่ยังอดชื่นชมการตกแต่งอาหารที่อิงจันทร์ทำไม่ได้ อิงจันทร์เป็นกุลสตรีไทยโดยแท้ที่เข้ากับยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเธอจึงมีร้านอาหารและคอยเข้าไปดูแลเองเป็นบางครั้ง ซึ่งมีอยู่2สาขาทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด แต่ร้านของเธอก็มีลูกค้าเข้าเต็มทุกวัน แม้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดี มาดาม เก่งจังครับ อาหารก็อร่อยมากๆด้วย ถ้าผมมาเป็นลูกของคุณผมต้องอ้วนแน่ๆ คำชมของหนุ่มลูกครึ่งทำให้อิงจันเขินเหมือนสาวแรกรุ่น จนคนมองยิ้มอย่างอารมณ์ดี นี่เอง เอมิกาได้ส่วนนี้มาจากมารดาของเธอ เอมิกายังคงก้มหน้าก้มตาหลบสายตาคมที่มองมายังเธอ ยิ่งดูมีพิรุธ ทั้งที่ปกติเธอจะเป็นคนค่อนข้างรับแขกและชวนคุยกับแขกของบิดาไม่ยอมเสียมารยาท แหมคุณโรเจอร์ ปากหวานจริง ชมแบบนี้ดิฉันก็ตัวลอยกันพอดี ถ้าอร่อยก็มาทานบ่อยๆสิคะ พูดแล้วเหล่ตามองมาที่คนข้างๆที่นั่งก้มหน้าก้มตาทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ชี้อะไร ทั้งๆที่ความเป็นจริงใครๆก็มองออกว่าตาสีเขียวนั้นจ้องมาที่ลูกสาวของหล่อนชนิดไม่คิดจะปิดบัง ไม่รู้ว่าติดใจฝีมืออาหารหรือลูกสาวกันแน่ คิดยิ้มๆก่อนจะมองจานอาหารของลูก ยังไม่หายปวดหัวเลยจ้ะ ทำไมกินน้อยจัง พูดเสร็จก็รีบตัดหางกุ้งใส่ช้อนให้ลูก ก่อนจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ เพราะอยากให้ลูกสาวกินเยอะๆ ไม่สบายหรอครับ ปวดหัวหรอ กินยาหรือยัง เขาถาม สีหน้าแสดงความเป็นห่วงนิดๆจนผู้ใหญ่ที่นั่งร่วมโต๊ะมองหน้ากันพลางยิ้มให้กัน ยิ้มแล้ว กินแล้วค่ะ แม่คะ เอมอิ่มแล้ว แม่ทานเถอะค่ะ เธอตอบเขาเบาๆ เพื่อไม่ให้เสียมารยาท และหันไปหาแม่ที่เอาแต่ตักโน่นตักนี่ให้เธอ จนอาหารบนจานเยอะ จนคิดว่าจะกินไม่หมด อีกอย่าง เธอคงทานไม่ลง ถ้ายังมีคนบ้านี่นั่งมองเธอแบบนี้ เธอเผลอมองหน้าเขานิดๆ อยากจะตำหนิแต่เห็นเขายังมองมาทางเธอเหมือนรอให้เธอ คอยมองเขาอยู่ก่อน แต่มันก็แค่แวบเดียวเพราะเธอคงไม่กล้าสบตากับคนที่เกือบจะข่มขืนเธอหรอก และอีกอย่างที่เขามาที่นี่ เธอไม่รู้จริงๆว่าเขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ หรือจงใจมาขู่เธอ เพราะสัญญานั้นที่เขาเซ็นร่วมกับบิดาก็ยังไม่ได้มีข่าวแพร่สะพัดออกมาอย่างเป็นทางการ บางทีเขาอาจมาข่มเธอก็ได้ หรืออาจจะทวงสัญญากับเธอก็ได้ คนอย่างเขาที่ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ มีหรือจะยอมเจรจาง่ายๆ เมื่อคิดถึงอารมณ์ร้ายๆของเขา เธอก็ยังคิดไม่ตก เอมิกายังนั่งทนรับประทานอาหารต่อไป จนของหวานที่นำลงเสิร์ฟเป็นเค้กจากฝีมือมารดาของเธอ มันเกลี้ยงจานของทุกคน คริสก็ติดสายขณะที่เขาขออนุญาตออกไป เพื่อสำรวจบริเวณสวนรอบๆ โดยมีอิงจันทร์ที่ดันหลังลูกสาวให้พาของเขาทัวร์บ้าน เพราะตนจะทำหน้าที่เก็บโต๊ะอาหารเสียเอง เอมิกาทำท่าลังเล โดยไม่พยายามทำให้ใครเห็น แต่ก็ยอมรับหน้าที่นั้นแต่โดยดี ส่วนที่นี่บริเวณกว้าง อิงจันทร์ชอบปลูกไม้ดอกไม้ประดับจัดสวน แต่หลังบ้านเป็นโรงเรือนปลูกผักสวนครัวที่ไม่พึ่งสารเคมี สวยมาก เขาชม ก่อนจะแหงนหน้ามองต้นปีบที่อยู่สูง ช่วงนี้ดอกของมันกำลังออกและร่วงลงพื้นเป็นสีขาวมองไกลๆเหมือนพรม แถมยังมีกลิ่นหอม แม่ชอบปลูกค่ะ รู้อีกทีมันก็เต็มสวนไปหมดแล้ว เขายิ้มอบอุ่น ท่านใส่ใจทุกเรื่อง มิน่าล่ะลูกสาวถึงได้สวย เพราะแม่ตั้งใจให้ผลผลิตดี เขาเอ่ยปากชมอย่างจริงใจ คำพูดของเขาทำให้เธอเผลอมองเขาอย่างพิจารณา นี่เขาแกล้งชมหรือชมจริงๆ เขาละสายตาจากดอกปีบมามองเธออย่างจงใจ นี่ก็เกือบจะมืดแล้ว แต่ความมืดที่ลดลงไม่สามารถลดทอนความงดงามที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า จนเขาไม่อาจละสายตาจากเธอได้ จบแล้วนะคะ ไฟพิศวาสลวง ตอนที่ 9 ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เหลือกันอยู่แค่นี้ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ เราจะได้มีเงินเดือนเนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ